ตอนนี้นะคะโยชิก็ไปหาพ่อยิ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เบื่อ โอ้ยเบื่อชนะเบื่อแล้วอ่ะ
ไปแล้ว ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โบโยชิ Channel โอเคนะคะ
โบโยชิ Channel
วันนี้นะคะ ทุกคนกลับมาแล้วนะคะกับครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็วันนี้
โอ้
โอ้โหเสียงดังมาก
รถซิ่งไปแล้วเมื่อกี้รถวิ่งผ่าน
สำหรับใครที่คิดถึงน้องโยชิ คลิปนี้นะคะ ทุกคนจะได้เห็นน้องโยชิความน่ารักของน้องโยชิแบบเต็มๆเลย
อ่าฮะ
เพราะว่าวันนี้นะคะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ทำไม
กับ challenge ใช่ไหม
challenge สนุกสนุก เพราะว่าวันนี้นะคะ ทุกคนจะได้ดูนะคะ กิจกรรมสนุกสนุกกิจกรรมนั้นนะคะ ก็คือการแข่งขันระหว่างกงนะคะ กับพ่อยิ้ม
มาเด
มาดิ
มาเด
<laughs> กิจกรรมระหว่าง
มาเด
พอแล้ว
<laughs>
กิจกรรมนะคะ ระหว่างกงกับพ่อยิ้มนะคะ เป็นการแข่งขัน
โยชิจะเป็นกรรมการใช่ไหม
โดยที่ตัวกับกงอ่ะจะเป็นคนเลือกของเล่น
แน่นอนนี่ไง
แล้วก็สิ่งของที่โยชิชอบ อาหารที่โยชิชอบกิน
โอ้ยรู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่าง
โดยวัน ตอนนี้นะคะ ทุกคนลองทายมาว่าโยชินะคะ จะเลือกใครจะชอบใครมากกัน
อืม
โดยกิจกรรมวันนี้นะมีหลายกิจกรรมมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะก่อนที่จะไปเล่นกิจกรรมสนุกๆวันนี้ทั้งวันแน่นอนเพราะกิจกรรมเยอะมากเดี๋ยวแม่โบนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ต้องเตรียมตัวให้โยชิโดยการเปลี่ยนผ้าอ้อมให้โยชิก่อนปะเดี๋ยวแม่โบขอเปลี่ยนผ้าอ้อมให้โยชิก่อนนะคะ
มัน มา
เตรียมพร้อมสำหรับกิจกรรมวันนี้กันเลยโยชิยูฮู
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่
โอ้ย
เอ้าเดี๋ยวชี้ลากอะไรมาลูกอ๋อจะเปลี่ยนผ้าอ้อม
โยชิ จะเปลี่ยนผ้าอ้อมเพราะว่า
อ๋อพร้อมแล้วเหรอ
วันนี้บอกเลยว่าเขาตื่นมานะคะ สดชื่นแล้วก็คึกมาก โอ้โหเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก ก่อนที่เราจะไปเล่นสนุกกันทั้งวันนะคะ แม่โบต้องเตรียมตัวให้น้องโยชิก่อนนะคะ โดยการนี่เลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะคะผ้าอ้อม MamyPoko Pants Happy Day and Night ตัวนี้นะคะ แม่โบชื่นชอบมากๆเลย เพราะว่าเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับแม่โบเลยนะคะ และตอนนี้นะคะเขาเปลี่ยนโฉมใหม่ น่าใช้แล้วก็น่ารักกว่าเดิม และที่สำคัญนะคะ สีส้มตัวนี้ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะคะ ทุกคน เหมาะสำหรับลูกน้อยทุกช่วงเวลา เพื่อให้น้องโยชิสบายตัว พร้อมสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะทุกคน
วายพอ <laughs> ไม่ได้เห็นครึ่งตัวพอสอง
ใส่ง่ายมากๆ 1 2 3 นี่ไง
นี่ไง
โอ้โห พ่ออ้อมใส่ง่ายมากๆ สบายไหมครับ
อ้าว
ว้าวโอเคมาแล้วเราก็ใส่เสื้อหล่อๆกันนะคะ มานี่ลูก
ใส่เสื้อกันเร็วเดี๋ยวเราจะต้องไปแข่งขันกันนะครับ
ใส่เสื้อปรื๋ยนี่ สีส้มสดใส
โอ้ยใส่เสื้อยังนานฝันเลย
วันนี้ต้องบอกเลยว่าอย่าเพิ่งเบื่อโยชินะ เพราะว่าทุกคนจะได้เห็นโยชิเต็มๆทั้งวันกันเลย
วันนี้
ไปใส่กางเกงด้วย ไป คุณพ่อพร้อมไหม
พร้อมมาแล้วจ้ะ
ไปหากงกันดีกว่า ไปลูกไปหากง ใครจะไปหากงยกมือ
เจ็บ ยกมือแล้ว
โอ้ยตัวโยชิจะเอาผ้าอ้อมไปด้วย
เดี๋ยวเจี๊ยบพระอ้อมไปทำอะไรลูก
โอเค ไป นี่ไง
นี่
พ่อมาแล้ว
อ้าวเจอแล้วคุณลุง โอ้ยโยชิขับเองโอ้ยโยชิขับเองเปิดบ้านหมดแล้วโยชิชอบบังคับรถ
โอเคตอนนี้นะคะกงกับพ่อก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วโดยวันนี้พ่อต้องแข่งขันกับยิ้ม
อย่างนั้นแหละ
แข่งขันเอาใจโยชิเลือกของที่โยชิชอบมากที่สุด
เรื่องเลี้ยงสบายยิ้มเลี้ยงทุกวันมาพร้อมไหมล่ะ
พร้อมไหม
พร้อมนานแล้ว
การแข่งขันแรกนะคะกิจกรรมแรกนั่นก็คือหาของเล่นที่โยชิชอบมากที่สุด
นี่เลยนี่เลยจอดอยู่ตรงนี้แล้ว
มัน
คันนี้ขับเคลื่อน4ล้อแรงม้านี่ประมาณเป็นหมื่นตัวเลยทีเดียวเชียวโยชิขับทุกวัน
ตอนนี้พ่อยิ้มเลือกรถบังคับไฟฟ้ามาพ่อจะเอาอะไรมาสู้กับยิ้ม
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
อะไรก็ได้พ่อมั่นใจของพ่อ
นี่ให้โยชิบังคับด้วยโถ
โยชิดูดิ โยชิชอบไหนอ่ะกดปิ้ว
โยชิกดมั่ว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อุ้ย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 ชนกอง
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะกิจกรรมแรกพ่อยิ้มเลือกเป็นรถบังคับไฟฟ้าสุดไฮเทคเลยแล้วก็พ่อนะคะจะเลือกอะไรมาสู้กับพ่อยิ้มในเกมนี้นะคะรอติดตามกันค่ะว่าโยชิจะชอบอะไรมากที่สุดแต่ว่าตอนนี้ดูทรงแล้วเหมือนจะชอบของพ่อยิ้มนะ
โธ่ก็รู้กันอยู่
โอ้โหโยชิ
โยชิทำไปแล้ว
โอเคนะคะตอนนี้พ่อได้เอารถเก่า
เหม็นเหม็นเก่า
ชี้ยาวคันไหนลูก
ตอนนี้พ่อยิ้มกับกงต้องหลอกล่อโยชินะคะโยชิจะเลือกของใครนะระหว่างรถเก่ากับรถใหม่นะ
ดูดิ ดูดิ ดูดิยังไงชิก็เอาของเขาอยู่แล้ว
อ่ะเอาดิทำไม
โยชิ
ปิน
ไม่สนของกงเลยนะลูก
โยชิ
ฮะ
โอ
อ่ะ
ฮะของกงเนี่ย้ไม่สนนะฮะ
ใครจะหลอกล่อได้
ฮะเร็ว
โห โยช
นี่
ิ
เร็วมานี่เร็ว
นี่นี่
เร็วนี่
นี่รถพ่อใหม่นะ
เร็ว ฮะ
โอ้รถพ่อเหมือนเลยนะ
โอ้โห ตอนนี้โยชิไม่สนใจของกงเลย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
เดี๋ยวชี้ทำไมทำกับกงเนี่ยลูก
ไห นพ่อบอกว่าโยชิชอบของพ่อแน่
เดี๋ยวชี้วันนี้ก่อนแล้วมา
เปิดเพลงดีฝ่า
ฮะเต้นเร็วคนอะไรนั่นเต้นเร็ว
โอ้โห
ไปละของไปละโอ้โห
ไปแล้ว
หมดละของไปละ
เป็นยังไงฮะ
ก็รู้กันอยู่นี่พ่อนะใครมันจะมารู้ดีกว่าพ่อ
หมด
คือ
มันไม่มีอีกแล้ว
เห็นโยชิเพิ่งจะเล่นวันนี้วันแรกกิจกรรมแรกนะคะพ่อยิ้มเป็นคนชนะ
เศร้าไง้
เย
หลานทำไมทำอย่างนี้ลูก
โอเคไม่เป็นไรพ่อยังมีอีกหลายกิจกรรมสำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะพ่อมีลุ้น
มา
เพราะว่ากิจกรรมต่อไปนะคะจะเหมือนเดิมพาโยชิไปเล่นของเล่นที่โยชิชอบ
โยชิชอบเล่นหินทรายอยู่แล้ว
โยชิชอบเล่นพวกทรายพวกหิน
ถูกต้อง เริ่มกันเลยเปล่า
พ่อ
พ่อเริ่มเลยเปล่า
นั่นแหละ
เลือกอะไรให้โยชิเล่นหินดินทราย
ก็เดี๋ยวพ่อก็จะเอาพวงมาลัยตรงนั้นน่ะล่อดูดิว่าใครจะนั่นกว่ากัน
เอาแมคโครเขียวคันเดียวชีก็เอาแล้ว
ใช่ทรายเนี่ยมันจิ๊บจิ๊บเดี๋ยวพ่อต้องหลอกล่อให้ได้เดี๋ยวพ่อจะเอาหลุดนู่น
โอเคแต่ว่าโยชิชอบแมคโครมากเลยนะพ่อ
นั่นแหละพ่อเข้าใจ
ตอนนี้นะคะโยชิก็ไปหาพ่อยิ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เบื่อชนะเบื่อแล้วอ่ะเขาบอกแล้วเขารู้ใจลูก
เฮ้ยถ้าตัวชนะ2อันนี้คือแบบ
ขาดลอยถ้าเป็นกระดาษก็ฉีกเงี้ยอย่างนี้เลย
อันโถนี่นะ
หนูเล่นไปก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อไปเอารถดำมาให้ใส่อ่ะ
นี่ลูก
ใครเรียก
นี่
โยชิ
นี่ นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว
เห็นไหม
เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย
หลังดิ มาขับรถกัน ตรงนี้
โอ้โหสนุกสนุก
เอาดิเอาดิโอ้เอาดิเอานี่เป็นไง
ชี้พ่อ
เร็ว
ชี้ไปไหนอ่ะ
ชี้ไปเล่นกับกล่องแล้วดูอะไรวะตัวเอาแมคโครไปล่อ
นี่
ขับรถซิ่งแล้ว
เอาแมคโครไปล่อใกล้ๆ
เร็ว
เอาดิเอาดิ
ที่นี่เร็ว
ชี้งั้นพ่อมาตักดินตรงนี้ดี
เฮ้ย
เอาวะเอาวะ
ฝ่า
เอาทั้งสองอย่างเลยเหรอ
เด้เด้ เด้
เฮ้ย
เอาแล้ว
เด้
ไอ้จี้
เด้โถโถ
เอาแล้วชี้ไปแล้ว
นี่ลูก
พ่อแพ้แล้ว
จี้
ชี้ตักใส่นี่ดีฝ่าลูกพ่ออย่าไปเล่น
โยชิ
จี้
เลยลูกพวงมาลัยอะไรก็ไม่รู้ลูก
ชี้อีมึงเอ้ยวันนี้ทำกงเสียหมดเลย สองอย่างนะที่กงเสีย
สองอย่างแล้วนะคะกิจกรรมที่2นะคะระหว่างพวงมาลัยของกงกับแมคโครพ่อยิ้มเป็นฝ่ายชนะอีกแล้ว
รู้ใจครับรู้ใจ
2-0 กิจกรรมต่อไปนะคะพ่อกับยิ้มต้องพาโยชิไปเที่ยวโดยใช้ยานพาหนะที่โยชิชอบมากที่สุด
รู้อยู่แล้ว
โอเค
เอ็งเอาละเอ็งเอาละ
วิบากจิ๋วของเขาอะส
เดี๋ยวพ่อก็เอารถใหญ่ง่ายดีร่มเย็น
มอเตอิร์ไซค์ เดี๋ยวมาจอดตรงนี้เลยนะคะ
อ่ะฮะ
นี่คือพ่อได้เตรียมรถมาแล้วนะคะโยชิจะชอบรถใครมากกว่ากันนะคะอ้าวยิ้มไปไหนอะพ่อ
ไม่รู้สิแล้วยิ้มมึงไปไหน
ยิ้ม
อ้าว
ไหนวะ
มึงไปแอบงูนะ
โอ้
อ้าวโอ้โห ดูเขาไปเอาไอ้คันกระจุ้ยมารถเล็กโยชิมันจะไปนั่งได้ไงคันขนาดนั้น
มันเหมาะกับโยชิมันเหมาะกับโยชิ
อ่ะ เดี๋ยว
อายาเชลงมา
จะปล่อยโยชิแล้วนะ
ปล่อยมา
จะปล่อยโยชิแล้วนะเอ้า
โยชิจะไปไหนมา
โยชิ
ผมก็พาไปขับรถเล่น
อะไรวะ
ไปเร็วมาเร็ว
หาพ่อสิ
ไปไหนไปไหนเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เร็ว
เอาแล้วเอาแล้วโยชิตามกล่องไปแล้วไปไหนดีนะ
เร็ว เร็วผมขึ้นแล้ว
ไปไหนดีลูก
เร็วขึ้นดาว
อ้าวโยชิไปหากล่องแล้ว
ขึ้นดาว มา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  อันไหนโย ขายโอ้โหเป็นไงอ่ะ
อยู่คนเดียวได้บ้างแล้
ว เออนี่เป็นไงนี่เป็น
อ้าวโยชิไม่ไปมอเตอร์ไซค์กับพ่อเหรอ
ไป ไปไป bye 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 กัน
ไปบ๊ายบายพ่อด้วยบ๊ายบายพ่อ
bye bye กันลูก
มันเดินไม่มองพ่อมันเลย
เออเหรอเอ้ยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
พี่ครับ
ตอนนี้นะคะโยชิไม่สนใจเลยตัวรู้ไหมที่สำคัญนะวันนี้โยชิอะไม่งอแงเลย
ใช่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 
อารมณ์ดีมากเพราะว่าผ้าอ้อมตัวนี้มันมีแผ่นระบายอากาศด้วยตัว
อ๋อ
ทำให้โยชิไม่อึดอัด
อืม
ไม่อับชื้นและที่สำคัญนะไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองด้วย
อ
เลยืทำให้วันนี้สนุกเต็มที่ได้ทั้งวันเลย
ม สบายตัวเขา
สบายตัวเขา
โอ้ย
มันเนี่ยเล่นมา 2-3 ชั่วโมงแล้วอะยังสนุกคึกอยู่เลยทุกคน
เออ แต่อุ้ย
กงอุ้มหน่อยไหนดูจิ
ไหนไหนเปิดจีโอ
โอ้โห้
ยเป็นไงเป็นไง
โอ้โห
ยังแห้งสนิทไหม
ยังแห้งสนิทไม่อับชื้นเลยไปเล่นสนุกต่อได้สรุปกิจกรรมที่3กันเลยนะคะทุกคนตอนนี้กงได้ตีตื้นขึ้นมาแล้วเย้
ยังแห้งสนิทเป็นไง
มาดูกิจกรรมที่4กันเลยตอนนี้เที่ยงแล้วโยชิเริ่มหิว
งั้นต้องไปหาอะไรกิน
โอ้ ไปหาอาหารใช่ไหม
ผลไม้เลือกผลไม้มา1ชนิด
อันนี้รู้เลยอันนี้รู้เลย
มาป้อนโยชิ
อันนี้รู้เลย
ว่าโยชิชอบอะไรโอเคไปกันเลยค่ะทุกคน
โยชิ
มาค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอร่อยไหมลูก
ดูหน้าตานะคะ
คำแรกก็โดนซะแล้ว
อ้าม
ชี้
โอ้
ใจเย็นๆลูก
ยเป็นไงลูกเป็นไง
เอ็งจะกินหมดลูกไม่ได้นะลูกเอ็งต้องเอาอะโวคาโดพ่อด้วย
เป็นไง เป็นไงลูกอร่อยไหมลูกหอมไหมของไทยๆเรา
ชี้ พอเลยพ่อพอเลยให้เขากินอะโวคาโดมั่ง
ถึง เมื่อกี้พ่อลืมให้เกียรติเอง
เดี๋ยวก็หาว่าอิ่ม
อ่ะโยชิอะ
ไอ้ครับ
โยชิ
โวคาโดเอา
โยชิ
ไอ้ครับ
ก่อนลูก
ชิมของนอกหน่อยสิลูก
ไอ้ครับโดพอมังลูกโดพอมังลูก น่า
โยชิทำหน้าดิ
ทำไมอ่ะ
ถุยทิ้งอ่ะ
จริงป่ะ
แบบเนี้ย
เอาซ้ำเนี่ยซ้ำดิเอาซ้ำดิ้
ซำของอย่างงี้มันไม่มัน
ซ้ำดิ
กินอยู่แล้วแน่นอน
เขานึกว่ากล้วยดิ
อ่ะมัม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
แต่ว่าหน้าตา จะหมดแล้วอะของพ่อ
ก็น่าจะรู้นะครับว่าของใคร
กิจกรรมที่4แล้วนะคะกิจกรรมนี้โยชิชอบกินกล้วยหอมมากกว่า เย้พ่อชนะ
โยชิเขาชอบของไทยๆ
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันเกมหน้าเลยพ่อตัดสิน
ได้เลย
สำหรับกิจกรรมสุดท้ายนะคะตอนนี้โยชิเล่นแล้วก็กินมาแล้วต่อไปต้องออกกำลังกาย
อ๋อ
ออกกำลังกาย โอเค
นี่
โอมาเลย
พ่อยิ้มทำท่านี้ตัวจะให้ลูกออกกำลังกายอะไร
ว่ายน้ำ
ไม่ใช่
เตะบอลสิเนี่ยท่าอย่างนี้ต้องเตะบอลสิ
ตัวให้ลูกพาลูกเตะบอลออกกำลังกายเตะบอลแล้วพ่ออากาศร้อนๆแบบนี้พ่อจะให้โยชิทำ
ถูกต้อง
ก็โยชิก็จะต้องเกี่ยวกับน้ำถ้าเกิดว่าพ่อก็จะให้เล่นกิจกรรมทางน้ำแล้วกัน
อะไร นี่ โอเคค่ะทุกคนสำหรับกิจกรรมสุดท้ายนะคะเป็นกิจกรรมตัดสินแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโยชิจะชอบกิจกรรมไหนมากที่สุดโอเค
มาดูว่าโยชิจะเลือกของใคร
เดี๋ยวนี้ เอาบอลอยู่แล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวบอกว่า
อ้าวหนูตายแล้ว
เป็นไงเล่า
กงต้องหลอกล่อแล้ว
โยชิ
เป็นไงเล่า
กงต้องหลอกล่อแล้ว
เอ้ย โยชิ
มาเตะบอลกับพ่อฝาก
โยชินี่
เตะบอลกับพ่อฝาก
นี่ของใคร
เตะบอลเตะบอลกับ
ของใครของใครเอ้ย
อ้าว
เอ้ อะไรนี่
อะไรของมันวะ
เดี๋ยวจิ พ่อเองเรียกให้ไปเล่นบอลน่ะลูก
เอ็งนี่มันหลอกเจ้าจริงๆเลย
เอ๊ะ นี่ครับไป
พี่
ไป
ถ้าพี่ไม่เลือกเกมนี้พ่อแพ้เลยนะพี่
เดี๋ยวจิไปเอาไหม
ลูกบอลพี่ลูกบอล
เอาป่ะเอ้
จังงี้ดิ
ยเฮ้ยเอาลูกบอล
ไอ้
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก
อย่างนี้ถือว่ายังไงเนี่ย
อย่างนี้ถือว่ายังไงนะครับกรรมการ
นะ อย่างนี้ถือว่าไงลูกบอลมันจะต้องเตะใช่ไหม
เล่นผิดประเภท
เอ้ยอย่างนี้พ่อต้องชนะดิเพราะว่ามันเล่นในอ่างน้ำพ่อ
ดูทรงก็เหมือนเขาอ้าวอ้าว
เอาไปทิ้งไปทิ้งไป ทิ้งไป
ลูกพี่
น่าจะเห็นแล้วใช่ไหมครับ
ต้องบอกก่อนว่าเกมการแข่งขันพวกเนี้ยเราไม่สามารถเซตขึ้นได้หรือเมคขึ้นได้จริงๆ
ไม่ได้เลียวมากกิจกรรมที่5กงเป็นฝ่ายชนะ
โอ้โหลูกบอล
ไม่ต้องเสียไม่ต้องเสีย
เป็นยังไงคะทุกคนทุกคนก็เห็นกันแล้วนะคะว่ากิจกรรมวันนี้นะคะทำให้รู้เลยว่าโยชินั้น
ยังไง
ชอบอยู่กับใครมากกว่ากัน
ก็ยังเป็นพ่อลูกกันเหมือนเดิม
วันนี้นะคะ กิจกรรมของเรานะคะ ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว5กิจกรรมเดี๋ยวยังไงให้โยชิเล่นสนุกกันต่อนะคะ ระหว่างกงกับพ่อละกันเนาะ นี่โอ้โห บอกเลยว่าวันนี้กระปี้กระเป๋าทั้งวัน้
โอ ย
คึกทั้งวันไม่งอแงเลยนะคะทุกคนเป็นยังไงคะทุกคนกิจกรรมวันนี้โอ้โหบอกเลยว่าโยชิคึกสุดๆนะคะ
โอ้ยโอ้ย ใช่ อ่ะฮะ โอ้ยเนี่ยดูป่านนี้ดิยังหัวเราะ เฮ้ยเขาไม่ได้ไอนะเว้ยชอบแกล้งชอบเลียนแบบ
เขาแกล้ง จึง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 โอเคตอนนี้นะคะมืดแล้วทุกคนเย็นแล้ว
มืดตึบเลย
น้องโยชิก็เปลี่ยนผ้าอ้อม MamyPoko Pants Happy Day and Night นะคะตัวนี้คุณภาพระดับญี่ปุ่นเลยนะคะที่สำคัญนะคะคุณภาพดีแบบนี้ราคาเบาๆด้วยนะ
ไม่หาซื้อมาใช้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ต้องหาซื้อมาใช้นะทุกคนและที่สำคัญนะช่วยให้ประหยัดตังค์คุณแม่ด้วยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะตัวเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน
ซื้อถุงเดียวไม่จำเป็นต้องซื้อกลางวันไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องซื้อกลางคืน
ใช่ ไม่ต้องเลย
โอ้โห
แถมซึมซับได้ดีนาน8ชั่วโมงด้วยถ้าคุณแม่คนไหนนะคะกำลังหาผ้าอ้อมคุณภาพดีราคาประหยัดแม่โบขอแนะนำตัวนี้เลยประหยัดแน่นอนถูกใจทุกคนแน่นอนนะคะ MamyPoko Pants Happy Day and Night เพราะไม่ต้องห่วงนะคะว่าน้องอาจจะมีผื่นแดงเพราะเขามีการการันตีไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองอยากให้คุณแม่ทุกคนนะคะลองใช้ผ้าอ้อมตัวนี้ดูรับรองไม่ผิดหวังเหมือนแม่โบแน่นอนแม่โบถูกใจมากแถมราคาประหยัดด้วยทุกคนเดี๋ยวดูสิ นี่
ไหนดูสิ Happy Day Night เป็นยังไง
เป็นแบบนี้ไง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ BO YOSHI Channel ด้วยนะคะมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะทำคลิปอะไรสนุกๆอีกหรือว่าจะพาโยชิมาถ่ายอีกหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ
ไปก่อนครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ